สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะสั่งสัปทนโบราณ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี ลองฟังคลิปนี้แล้วก็ทำตามไปทีละขั้นนะคะ อันดับแรกเนี่ยเลือกจำนวนเส้นแถบทองก่อนค่ะว่าอยากได้กี่เส้น ซึ่งระบายของสัปทนโบราณเนี่ยจะมีติดเส้นแถบทองแบบ4เส้น 3 เส้น 2 เส้น แล้วก็แบบไม่มีติดเส้นแถบทองเลย พอเราได้แบบในใจแล้วใช่ไหมคะ ก็มาเลือกดูค่ะว่าอยากได้ระบายแบบซ้อน2ผืน หรือว่าแบบระบายผืนเดียว ถ้าเป็นแบบระบายซ้อน2ผืน เวลาที่เดินแห่หรือเดินถือสัปทนเนี่ยก็จะดูพลิ้วๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ที่ชายระบายเนี่ยจะดูมี layer แต่ถ้าเป็นแบบระบายผืนเดียวเนี่ยความพลิ้วก็อาจจะน้อยกว่าค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณลูกค้านะคะ ว่าชอบแบบไหนอ้อลืมบอกไปค่ะว่าสัปทนทั้งสองแบบเนี่ยเวลาที่ตั้งตรงไว้ตรงๆ แล้วถ่ายรูปเนี่ยขอบอกว่าดูไม่ออกนะคะ ว่าเป็นแบบระบาย2ผืนซ้อนหรือเป็นแบบระบายผืนเดียว แต่ถ้าลมพัดมาค่ะถึงจะเห็นแล้วก็รู้ว่าแบบอ๋อระบายผืนเดียวหรือ2ผืน ถัดมาก็คือการเลือกเนื้อผ้าค่ะสำหรับท่านใดต้องการเนื้อผ้าแบบสวยๆเป็นแบบเนื้อผ้าที่ไม่เงามาก แล้วก็มีความหนาความคงทนเนี่ยแนะนำให้เลือกเป็นไหมอิตาลีค่ะ เพราะเวลาที่ทำสัปทนออกมาเนี่ยจะขึ้นรูปทรงได้สวย แต่ถ้าอยากได้ผ้าไหมแต่เนื้อไม่หนามากเนี่ยแนะนำเป็นไหมญี่ปุ่นนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยจะบางกว่าผ้าไหมอิตาลีค่ะ ส่วนท่านใดที่ชอบผ้าเงาๆหรือต้องการประหยัดงบเนี่ยแนะนำเป็นผ้าต่วนได้นะคะ
ส่วนของโครงและด้ามสัปทนจะได้เป็นสีแดงไปค่ะ
แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนสีเป็นสีดำสีน้ำตาลทองหรือสีโกโก้เนี่ยสามารถบอกพี่อู๋ได้นะคะ สุดท้ายก็คือยอดสัปทนค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะได้ยอดพลาสติกสีทองแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าต้องการเป็นยอดไม้สักหรือแบบแกะลายเนี่ยแจ้งพี่อู๋ได้นะคะ เอาเป็นว่าสำหรับท่านใดสนใจสั่งทำสัปทนทักหาพี่อู๋ได้นะคะ ที่รวมบุญสังฆภัณฑ์อยุธยา พิกัดเนี่ยตรงข้ามวัดขุนทิพย์พอดีเลยค่ะ